สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาเสนอวิธีการทำขนมค่ะ วันนี้จะดีเป็นขนมออกแนวไทยๆนิดนึง เป็นวุ้นค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยวันนี้ใกล้วันแม่แล้วก็วันแม่ดอกไม้เราก็ต้องเป็นดอกมะลิ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นวุ้นมะลิค่ะ งงไหมว่าวุ้นมะลิจะเป็นยังไง ก็จะมีกลิ่นหอมๆของมะลิเนี่ยแหละ ที่เราปลูกกันไว้ในบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านข้างๆไปขอเขามา แต่ว่าอย่าเป็นมะลิที่เขาไว้ลอยๆนะคะ นั้นจะมียาฆ่าแมลง <laughs> เดี๋ยวจะเกิดอันตรายต่อคุณแม่และลูกที่กินโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าวุ้นมะลิส่วนผสมที่จะดีจะใส่ลงไปนั้นจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ ก็มาดูส่วนผสมกัน จะมีน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวนี่ก็ระวังนิดนึงนะคะ ตอนซื้อมันจะมีมะพร้าวที่ถ้านิ่มๆ เนื้อออกมานิ่มๆเนี่ย เนื้อน้ำออกมามันจะเปรี้ยว ก็ลองชิมดูก่อนนิดนึงว่าน้ำมะพร้าวเอาหอมหวานอร่อยนั่นแหละก็น้ำมะพร้าวค่ะ มีเนื้อมะพร้าวที่อ่อนๆเลยเท่าที่เราจะหาได้ น้ำเปล่าค่ะ น้ำกะทิค่ะ อันนี้จะดีใช้กะทิคั้นสดค่ะ หรือว่าถ้าหาไม่ได้จริงๆเป็นกะทิกล่องก็ได้ แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นของความเป็นกะทิกล่องนิดนึงอะถ้าโอเคก็ตามนั้นเลยค่ะ มีน้ำตาลทราย ก็วันนี้ทำวุ้นก็จะมีผงวุ้นค่ะ มีสีผสมอาหาร แล้วก็ที่สำคัญของเราเลยตัวนี้เป็นมะลิค่ะ แล้วก็มะลิตัวนี้จะดีใช้มะลิหอม มะลิก็มีหลายสายพันธุ์เหมือนกันเท่าที่หาได้ค่ะ มะลิก็หอมทุกสายพันธุ์แหละ แต่ว่าหอมมากหอมน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู โอเคสำหรับอัตราส่วนของวุ้นมะลิทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ ไปเริ่มทำของขวัญให้คุณแม่กันดีกว่า วุ้นมะลิค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกของการทำวุ้นกะทิ ไม่ใช่สีวุ้นมะลิ วุ้นมะลิของวันแม่กันค่ะ ก็คือเราจะต้องทำน้ำลอยดอกมะลิก่อน น้ำลอยดอกมะลิเนี่ยเราจะทำทิ้งไว้2ชั่วโมงก็ได้ เขาก็หอมแล้ว หรือว่าอีกอย่างหนึ่งทำไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ ทำไว้ตอนกลางคืนก่อนเรานอนเช้าตื่นมาปุ๊บ ก็จะได้ละน้ำลอยดอกมะลิ ก็คือดอกมะลิเนี่ยประมาณ 5-10 ดอกกับน้ำ1ลิตรน้ำ1ลิตรเนี่ยเดี๋ยวนั้นดอกมะลิเนี่ย5ดอกถึง10ดอกมันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับว่ามะลิเป็นสายพันธุ์อะไร มะลิถ้าเป็นมะลิหอม5ดอกเขาก็เอาอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นมะลิที่เป็นมะลิซ้อนมะลิธรรมดาเนี่ยก็อาจจะต้องถึง10ดอกก็แล้วแต่ลองดมความหอมดู แล้วพอได้อันนี้จะดีลอยเอาไว้ อันนี้เพิ่งลอยเมื่อกี้ค่ะ เขาก็ยังไม่ค่อยได้ ถ้าที่ได้แล้วเนี่ยจะช้อนดอกมะลิออก อันนี้คือได้แล้ว ดอกมะลิเขาจะสลดลงไปเลยเดี๋ยวจะหยิบให้ดูว่า เขาเป็นยังไง อันนี้คือลอยมาค้างคืนหนึ่งจะให้ดูว่ามะลิเขาจากที่ใสๆขาวๆเนี่ยมันจะกลายเป็นใสๆลงไปเลยอะจะให้ดูว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย โอเคเนาะแล้วก็ กรองเขาออกมา เอามาลง นี่คือน้ำเปล่าที่เป็นน้ำลอยดอกมะลินะคะ ลงมาในหม้อเลย หอม แล้วก็ ไฟเราใช้ที่ไฟกลางนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่วุ้น รอให้น้ำเขาเริ่มร้อนขึ้นมานิดนึง ปึ๊บเราก็จะใส่วุ้นลงไป เรียงสเต็ปตามนี้เลยนะ คือน้ำเปล่า น้ำลอยดอกมะลิปึ๊บ วุ้น ต่อจากวุ้นเป็นกะทิตามนี้เลยนะ กะทิ น้ำตาล เพราะว่าถ้าใส่กะทิลงไปตั้งแต่แรกเนี่ย กะทิเขาจะแตกมัน คุณแม่สอนมาอีกแล้ว แม่ครูห้ากรรม เดี๋ยวกะทิแตกมันแล้วตอนทำออกมาเขาจะไม่สวย นี่คือผงวุ้นใส่ลงไปเลย แล้วก็คนๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คนให้เขาเข้ากัน ขอคนไปอีกแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวกลับมาตอนที่ใส่ กะทิ แล้วเดี๋ยวก็น้ำตาล ค่ะ ตอนนี้ความร้อนเขาก็ได้ที่แล้วจะดีจะใส่กะทิลงไป กะทิอันนี้ใช้เป็นกะทิ หวาย เมื่อกี้ยังไม่ได้คนเขาเข้ากัน ลงมาเลย อันนี้เป็นกะทิคั้นค่ะ หรือกะทิกล่องก็ได้ถ้าหาไม่ได้จริงๆหายากกะทิกล่องก็ได้ โอเค คนเขานิดนึงให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำตาล ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือน้ำตาลละลายเขาเดือดพุดๆรอบๆก็ใช้ได้ละ แล้วก็เนื่องด้วยจะดีไม่ได้ใส่ตัวนี้เข้าไปในสูตรนะ คือเกลือค่ะ อยากจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ว่า วุ้นกะทิน่าจะมีตัดเค็มนิดนึง จะดีจะใส่ปรุงรสเกลือลงไปนิดนึงตามชอบเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบลองชิมลองเทสดูตามชอบ เดี๋ยวเดือดแล้วเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึง ขออีกนิดนึงนะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ ลองดูว่าใช้ได้หรือยังก็ลองดูค่ะว่าเม็ดวุ้นเขาละลายหมดหรือยัง ลองจับมาอย่างเงี้ยแล้วก็ จับดูก็ได้ รีดดูว่าเม็ดวุ้นเขาละลายหมดแล้วค่ะ เขาเดือดเดือดรอบๆแล้ว เห็นว่าเดือดเดือดรอบๆแล้วค่ะ เดี๋ยวจะดีจะปิดไฟแล้วก็ตักเขาลงพิมพ์เลย โอเค ปิดไฟเลย มาตักลงพิมพ์กัน คือใช้ช้อนเนี่ยแหละ ตักลงพิมพ์ค่อยๆนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆก็มีผู้ปกครองอยู่ก็จะดีค่ะ อันนี้เขาจะไม่เหมือนกับวุ้นกะทิที่เป็นแบบขาวๆ เป็นกะทิกะทิเลยอะ่ะ มันชื่อวุ้นมะลิวันแม่ เนาะ เป็นวันแม่มะลิมะลิก็ต้องไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดเหมือนวุ้นกะทิ ค่ะ หลังจากที่จะดีตักวุ้นเสร็จเราต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยววุ้นเขาจะแข็งตัวก็ใส่มะพร้าวลงไปเลย เขาจะเป็นสีขาวๆแทนตัวของแบบ มะลิ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ พักให้เขาแข็งนิดนึงค่ะ แล้วเราถึงจะทำชั้นต่อไปได้ ขอพักให้เขาแข็งนิดนึง ค่ะ มาถึงชั้นที่2กัน ตัวที่ต้มไว้ตอนแรกค่ะ เขายังไม่เซตยังไม่แข็งตัวยังร้อนอยู่จะดีวางพักไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นน้ำมะพร้าวที่จะดีลอยดอกมะลิไว้เช่นเดียวกัน วิธีการลอยก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เราจะช้อนดอกมะลิออก เดี๋ยวจะเอามาโชว์ว่ามะลิที่ ลอยลงไปแล้วอ่ะ มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้น จะให้ดูว่ามะลิถ้าลอยเอาไว้นานๆนะคะ จะให้ดูว่า คือ มันจะขาว ให้ดู มันจะใสๆ แบบว่าจากที่ตอนแรกมะลิมันเป็นสีขาวใช่ไหมคะ มันจะกลายเป็นใสๆเนี่ยแหละ คือลอยไว้แหละ เราช้อนออกแล้วก็ ใส่น้ำมะพร้าวลงไป คือวุ้นชั้นแรกมันก็จะกลายเป็นวุ้นกะทิอ่อนๆ แล้วก็ใส่มะพร้าว รอบที่2เนี่ย ก็จะกลายเป็นวุ้น มะพร้าวอ่อนหอมๆเลย คือเนี่ยแหละจะดีถึงไม่ตั้งชื่อว่าเป็นวุ้นกะทิเป็นวุ้นมะลิวันแม่ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นมะลิ ของธรรมชาติจริงๆจะดีไม่ค่อยชอบใส่กลิ่นที่เป็น สังเคราะห์ลงไปในอาหารไง แต่เนื่องด้วยถ้าใน บางทีบางครั้งจำเป็นก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ คนให้เขาเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัววุ้นที่เราพักไว้เนี่ยได้ที่หรือยังก่อนที่เราจะใส่ ค่ะเรามาทำชั้นที่2กันชั้นที่2ก็คือเมื่อกี้แหละเดี๋ยวจะดีจะใส่สีคือเนื่องด้วยที่จริงอ่ะถ้าใครไม่ชอบใส่สีเลยอ่ะสามารถใส่ เป็นอะไรนะใบเตยได้เป็นน้ำใบเตยที่จาดีเคยทำอาหารเนี่ยแหละแต่เนื่องด้วยจาดีไม่อยากให้กลิ่นเขา กบตัวมะลิอ่ะ ก็เลย ยอมนิดนึงเนาะใส่สีถ้าใครไม่ชอบใส่สีจริงๆก็อนุญาตให้ใช้ ใบเตยได้ค่ะแต่ว่าต้องยอมรับนะว่ากลิ่นใบเตยเขาจะกลบกลิ่นมะลิที่เป็นพระเอกของเราไปเลยอ่ะ ขอใส่สีอีกนิดนึงแต่ว่าอันนั้นอ่ะก็ธรรมชาติล้วนๆแหละให้คุณแม่ แต่คุณแม่จะดีโอเคจะดีถามแล้วเขาโอเคเขาใส่สีได้ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตักสีเขียวไว้ข้างบนเลยก็จะมีเป็นกุหลาบไม่ใช่กุหลาบมะลิสิเป็นมะลิ แล้วก็สีเขียวข้างบนเข้มขนาดนี้โอเคละ ก็จะเป็น2ชั้น2สี รสชาติก็ไม่เหมือนกันด้วยนะชั้นล่างกับชั้นบน แล้วหลังจากนี้ก็คือพักให้เขาเย็นเหมือนเดิมค่ะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องจนเขาเย็นนิดนึงแล้วค่อยเข้าตู้เย็นนะตู้เย็นจะได้ไม่เสีย เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีตอนที่วุ้นสำเร็จเรียบร้อยของคุณแม่ ค่ะ ตอนนี้วุ้นของเราก็เข้าตู้เย็นพักจนได้ที่แล้วจะดีแกะพิมพ์ออกมาแล้ว1อัน จะมาใส่จานก็จัดใส่จานเลยค่ะ นี่เป็นสีแบบใสๆขาวๆอ่อนๆ ยึบค่อยๆแกะขึ้นมา ก็ลงจานเลย ก็สุดท้าย เรียบร้อยแล้ว วุ้นของเราเป็น วุ้นมะลิ อันนี้เก็บไปทานเองได้อีก2ชิ้น ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ ให้ดูวุ้นมะลิ ถ้าใครชอบสูตรนี้ค่ะ เว็บไซต์ของเราค่ะ เข้ามาได้เลย มีทั้งสูตร มีทั้งอัตราส่วนทุกอย่างเลยค่ะ foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยกับ foodtravel.tv ไปแล้ว บ๊ายบายกับวุ้นมะลิวันแม่ค่ะ